สวัสดีครับ YouTube บ้านหวย Channel ครับ วันนี้วันศุกร์ที่ แปด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณสมาชิก YouTube นะที่สมัครเป็นสมาชิกดวงมหาลาภเข้ามานะ ก็เมื่อวานนี้ก็สองสามคนนะฮะ มีอยู่คนก็อยู่เชียงใหม่นะครับ เป็นคน เป็นคนต่างชาตินะ เป็นคนจีนฮะ ก็ถามเขาว่าน้องอ้าวนึกยังไงมาเล่นหวย เขาบอกว่าตอนนี้มัน มีโควิดระบาด ระบาดก็ไม่รู้จะลงทุนอะไรนะ ก็ลองหันมาลงทุนตรงนี้ดู ก็มันก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างนะ แต่ แต่ก็เสี่ยงน้อยนะฮะ เพราะว่าผมทำ ขอให้เล่นจำนวนมากตัวหน่อย ก็ถือเป็นการลงทุน ถ้าเล่นตัวสองตัวนี่ทั้งปีทั้งชาติก็ไม่ถูกเลยนะฮะ อย่างนั้นเรียกว่าเสี่ยงนะครับ วันนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดสองตัวบนนะครับ สองตัวบน ผมจะทำยังไงผมจะให้ดูคร่าวๆนะ ประการที่หนึ่งนะครับ สองตัวบนที่ผมจะทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ผมจะใช้ดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ผมจะใช้เลขแปดตัวมาครบสิบหน่วยนะครับ แปดตัวมาครบสิบหน่วย กรณีที่สองจะใช้แต้มสิบหน่วยนะครับ แต้มสิบหน่วยแปดตัวนะครับ ประมาณแปดตัว บางครั้งอาจจะมีเก้าตัวนะครับ แล้วเพื่อให้น้อยลงอีกผมก็ตัดด้วยนะครับ คู่คี่สิบหน่วยห้าตัว เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละอันนะครับ อันแรกจะให้ดูแปดตัวมาครบสิบหน่วยนะครับ จากสูตร สองสูตรนะครับ ให้ดูในปีที่สองนะครับ เพราะว่ากระดาษมันไม่พอ เริ่มจากงวดยี่สิบห้านะครับ อ่า ก็ ดูแปดตัวหน้านะ สองตัวหลังเราจะไม่ใช้นะครับ มันก็จะผิดในงวดสี่สิบสามนะครับ ออกสี่เจ็ดนะครับ เลขเจ็ดหลุดนะครับ ในปี หกสิบนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ งวดสี่สิบเก้า ถึงงวดเจ็ดสิบสองครับ ดูแปดตัวหน้านะฮะ ไม่ผิดเลยนะครับ ต่อไปดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ งวดเจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหก แปดตัวหน้านะครับก็ไม่ผิดเลยนะฮะ ต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ งวด เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แปดตัวมาสิบหน่วยนะครับแปดตัวมาสิบหน่วย เราจะใช้ทำสองตัวบนนะครับถึงงวดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ ต่อไปให้ดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ คืองวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดในปีนี้นะครับหวยหายไปสามงวดนะครับเนื่องจากว่าโควิดรอบแรกนะครับหยุด หยุดออกไปนะครับ ก็มาผิดงวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ งวดที่เจ็ด เอ่องวดหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้านี่ ที่ผิดนี่อยู่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มาผิดงวดที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เป็นงวดที่แปดนะครับ แล้วก็ ถึงงวดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ถึงงวดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ผิดมาสองงวดนะในปีนี้นะครับ ต่อไปให้ดู ในปีใหม่นี้ครับ คืองวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดูเลขนี้นะหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ สิบหน่วยจะมีเลขอะไรนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ขอเลื่อนนิดขอปิดไปก่อน งวดหนึ่งร้อยสี่สิบสองนี่สิบหน่วยขาดเจ็ดกับเก้านะฮะเราจะไปใช้ทำสองตัวบนนะครับ นะฮะ ต่อไปนะครับเพื่อให้ตัดให้น้อยลงนะครับแปดแปดนี่จะตัดได้สองตัวบนหกสิบสี่ชุดนะเพื่อจะให้น้อยลงเราจะใช้แต้มสิบหน่วยมาตัดแปดตัวนะครับ จะให้ดูแต้มสิบหน่วยนะครับ ดูคร่าวๆ ก็ดูตั้งแต่ปีห้าเก้านะฮะเพราะกระดาษมันไม่พอนะ ตั้งงวดยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดให้ดูแปดตัวหน้านะฮะแต้มสิบหน่วยนะครับ สีแดงนะฮะ อย่างเช่นงวดสี่สิบแปดที่หนึ่งกับสองนะแต้มสามนะฮะ ต่อไปให้ ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับงวดที่ สี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบสองนะครับแต้มสิบหน่วยบนนะฮะ ถึงงวดเจ็ดสิบสองไม่ผิดนะครับ ต่อไปให้ดูในปี หก หกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งนะครับงวดที่เจ็ดสิบสาม ถึงเก้าสิบหกนะครับ แต้มสิบหน่วยบนดูแปดตัวหน้านะฮะสีแดงนะฮะ งวดเก้าสิบหกนี่ก็ออกหกเจ็ด หกเจ็ดก็คือแต้มสามนะหกบวกกับเจ็ดได้แต้มสามก็ถูกนะ ต่อไปให้ดูในปีหกสองนะครับงวดที่ เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ไม่ผิดนะฮะไม่ผิดต่อไปให้ดูในปีหกสามฮะงวดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ มาผิดงวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเป็นงวดแรกนะฮะงวดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นงวดที่สองนะครับออกหกเจ็ดสามแต้มนะครับผิด แต้มสิบหน่วยบนนี้ก็ผิดแค่สองงุสองครั้งนะครับ สองครั้ง งวดหนึ่งร้อยสี่สิบสองก็คืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับขาดหนึ่งกับเก้านะครับขาดหนึ่งกับเก้า กรณีที่สามนะฮะกรณีที่หนึ่งนะครับเอาแปดตัวมาครบมาทำสองตัวจะได้แปด แปด หกสิบสี่ชุดตัดด้วยแต้มแล้วนะฮะ ก็จะลดลงไปหน่อยนะฮะ เพื่อให้ลดลงไปอีกพอจะลงทุนได้แล้วก็ ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างก็เราจะใช้ สิบหน่วยคู่คี่ห้าตัวนะฮะ สิบหน่วยคู่คี่ห้าตัว ผมจะให้ดูอีกครั้งนะครับสิบหน่วยคู่คี่ห้าตัวแล้วเดี๋ยวเราจะตัดให้เหลือสี่ตัวนะฮะเพื่อให้น้อยลงไปนะ สำหรับสิบหน่วยคู่คี่ห้าตัวให้ดูตั้งแต่งวดปีห้าแปดเลยนะงวดที่หนึ่งเลยนะครับ ถึงงวดที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ครับขอโทษนะฮะงวดยี่สิบสี่ไม่ผิดนะฮะ ต่อไปในปีหก ห้าเก้านะครับ งวดที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดนะครับ อันนี้สิบหน่วยมาตัวนะฮะระบบคู่คี่ห้าตัวมาตัวหรือสองตัวก็ได้นะฮะ ก็ไม่ผิดเลยนะครับไม่ผิดเลย ต่อไปให้ดูในปีสองพันห้าร้อยหกสิบงวดสี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบสองนะครับ สิบหน่วยเลขคู่กับเลขคี่นะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ ต่อไปให้ดูในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะงวด เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหก ผิดงวดเก้าสิบห้าหนึ่งครั้งนะครับสิบหน่วยมันออกหกสี่แต่เราได้หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับก็หลุดไปหนึ่งครั้งนะฮะถือว่าเดินดีนะครับ ต่อไปในปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สองนะครับงวดหนึ่งร้อยงวดเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ผิดงวดหนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบแปด สอง สอง สองงวดนะครับ นะครับ ต่อไปให้ดูในปีหกสามนะฮะงวดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ก็ผิดงวดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับงวดสุดท้ายของปีนี้นะครับ ของปีหกสามนะครับ สำหรับในปีหกสี่นะครับ ระบบสิบหน่วยเราได้ เลขคู่นะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ หมายความว่าหลักสิบหลักหน่วยมันน่าจะมีเลขคู่มันควรจะมีเลขคู่มันไม่เคยผิดซ้ำนะครับผมจะให้ดูภาพรวมนะครับ ในปี คู่คี่บนนะครับคู่คี่สิบหน่วยบนปีห้าแปดไม่ผิดเลยห้าเก้าไม่ผิด นะครับหกศูนย์ไม่ผิดนะเป็นศูนย์ หกหนึ่งผิดหนึ่ง หกสองผิดสอง หกสามผิดสามเป็นห้าเป็นหกนะฮะเป็นหก ผิดแพ้แค่หกงวดนะครับหกงวด ในปีหกสี่นี้คู่คี่ได้ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ เพื่อจะให้น้อยลงนะครับผมใช้อันอื่นมาทอนเพื่อจะให้ได้สองตัวน้อยลงนะครับ ผมจะทำระบบคู่คี่ให้เหลือสี่ตัวดังนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะเนี่ย อ่านี่นะ อันนี้ไม่ใช่ดีเนาะ อ่าอันนี้ระบบคู่คี่ห้าตัวเมื่อกี้นะครับที่เอามาเคลียร์ทำให้เหลือสี่ตัวนะครับ ผมจะให้ดูในปี อ่าห้า ห้าแปดนะครับห้าแปด จากห้าตัวทำให้เหลือสี่ตัวนะครับ ผิดงวดที่ยี่สิบเอ็ดงวดเดียวนะครับ ต่อไปในดูในปีห้าเก้านะครับ เหลือสี่ตัวผิดงวดสามสิบเอ็ด สี่สิบห้านะครับผิดสองครั้งนะครับในปีนี้ รวมสามครั้งแล้วนะฮะจำต่อไปในปีหกสิบนะครับหกสิบผิดงวดห้าสิบห้าครับ ออกสองเก้านะครับ เราได้หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับ สามห้าเจ็ด สี่ตัวนะครับ งวดหกสิบเจ็ดออกเก้าสี่เราได้หนึ่งสามห้าเจ็ดเหมือนกันฮะงวดเจ็ดสิบเอ็ดผิด ออกเก้าหกเราได้หนึ่งสามห้าเจ็ดเหมือนกันฮะ ก็ในปีนี้ก็ผิดสามครั้งนะครับรวมแล้วเป็นหกครั้งนะครับ ต่อไปในปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เอ็ดนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับงวด เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหกนะครับงวดแปดสิบผิดนะครับออกสามแปด เราได้ศูนย์สองสี่หกนะฮะเลขแปดไปอยู่ตัวที่ห้า แล้วมาผิดงวดเก้าสิบห้านะครับออกหกสี่นะครับเราได้หนึ่งสามห้าเจ็ดก็ผิดนะครับผิดอีกสองงวด เมื่อกี้หกแล้วเป็นแปดงวดแล้วนะฮะ ก็เก้าสิบหกงวดผิดแปดงวดก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สองนะครับงวดเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ คู่ขี้สี่ตัวนะครับมาผิดหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม สองงวดนะครับ แล้วหนึ่งร้อยสิบหก แล้วหนึ่งร้อยสิบแปด นะ อีกรวมปีนี้ผิดสี่งวดนะครับ เมื่อกี้ เท่าไหร่ละ สามหกแปดเป็นสิบสองงวดนะฮะผิดสิบสองงวด ต่อไปปีหกสามนะครับหกสามข้ามหกสี่นะครับปีหกสามผิดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไปอยู่ตัวที่ห้านะครับเราจะใช้สี่ตัวเพื่อให้สองตัวน้อยลงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าผิดเลยนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบสี่ผิดเลยนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็ผิดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดก็คืองวดสิ้นปีนะฮะงวดสามสิบธันวาคมนะฮะผิด อันนี้งวด หนึ่งร้อยสี่สิบสองก็คืองวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมนะฮะ ระบบคู่คี่สี่ตัวเราได้ศูนย์ สอง สี่ หกนะฮะเดี๋ยวเราจะไปใช้เคลียร์ทำสองตัวบนนะครับ สรุปแล้วผิดมาจากหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดงวดผิดสิบเจ็ดงวดก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะ อ่ะตอนนี้เราจะมาทำสองตัวบนโดยผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่า ข้อหนึ่งนะครับ เราจะใช้แปดตัวมาครบสิบหน่วย ข้อสองใช้แต้มนะครับใช้แต้มสิบหน่วยมาตัดนะครับ เพื่อให้น้อยลงไปนะครับ ให้ดูอีกครั้งนะครับ อันที่สามใช้สิบหน่วยคู่คี่สี่ตัวนะฮะเราจะใช้สี่ตัวนะครับงวดนี้ศูนย์ สอง สี่ งวดนี้คือศูนย์ สอง นี่ให้ดูเลย ศูนย์ สอง สี่ หกนะครับ ตอนนี้เราจะทำสามตัวนะฮะสามตัว ไอ้สองตัวขอโทษ สองตัวบนงวดวันที่ <coughs> งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับชุดแรกนะครับชุดแรก เลขแปดตัวมาครบ แปดตัวมาครบที่ให้ดูไปเมื่อกี้นี้ คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดขาดเจ็ดกับเก้านะครับขาดเจ็ดกับเก้า แปดตัวมาครบนะครับ ให้ดูใหม่นะ มันยุ่งยากพอสมควรกัน อันนี้แปดงวดดูร้อยสี่สิบสองนะแปด ถ้าขาดหนึ่งกับเก้าใช่ไหม อ๋ออันนี้แต้มอันนี้แต้มขอโทษแต้ม หยิบผิด แปดตัวมาครบขาดเจ็ดกับเก้านะครับ ว้ายผิดอีกแล้ว ครับงวดร้อยสี่สิบสองนะครับแปดตัวมาครบขาดเจ็ดกับเก้านะฮะขอดูนะฮะ ให้ดู ที เอฟ วงเล็บสองเนี่ยฮะคือแปดตัวมาครบขาดเจ็ดกับเก้าต่อไปเคลียร์ด้วยแต้มนะครับแต้มสิบหน่วย แต้มสิบหน่วยนะครับซึ่งผิดไปแค่ สองงวดนะครับ งวดร้อยสี่สิบสองคืองวดสิบหกงวดสิบเจ็ดมกราเนี่ยแต้มแต้มที่หายไปก็คือขาดหนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้าแต้ม ให้ดูแต้มนะฮะ ชุดนี้นะฮะ total ที เอฟ total เนี่ยขาดเลขหนึ่งกับเลขเก้านะครับ แล้วก็ สี่ตัวมาตัวนะครับสิบหน่วยนะครับได้ศูนย์ สอง สี่ หก เราก็มาจัดชุดเข้าโปรแกรมแล้วเหลือสองตัวบนสี่สิบชุดนะครับเบื้องต้นเล่นสี่สิบชุดพอลงทุนได้ไหม เพราะใน เว็บไซต์มันจ่ายถึงเก้าสิบถึงเก้าสิบบางเว็บจ่ายเก้าสิบห้านะ อีกเว็บที่ผมให้ดูเนี่ยจ่ายเก้าสิบหกบาทนะครับ ก็มีคนขอเว็บมาแล้วนะฮะ แต่เว็บไอเว็บเก้าสิบหกบาทเนี่ยมันส่งทาง Facebook ไม่ได้ถูกปิดกั้นนะฮะ ต้องส่งทางไลน์นะครับหรือบางคนก็ผมสมัครให้เลยก็ได้นะฮะสมัครให้เลย ก็ควรจะเล่นสี่สิบชุดนะครับสองตัวบนงวดวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง อันนี้ถ้าเราจะให้น้อยลงอีกเนี่ย ถ้าท่านไปดูภาพ เลขปักหลักนะจะเห็นว่าเลขหลักหน่วยเนี่ย เลขปักหลักเนี่ยหลักหน่วยเนี่ยมันไม่ผิดใช่ไหม เลขปักหลักหลักหน่วยเนี่ยมันยังไม่ผิดเลยนะ มันผิดเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเราจะมาเคลียร์อีกเพื่อให้น้อยลงไปนะฮะ เรามาดูเลขปักหลักหลักหน่วยนะฮะเลขปักหลักหลักหน่วยเนี่ย ในในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย มันไม่ผิดเลยนะฮะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมเนี่ยมันขาดหนึ่งกับเก้าสมมุติเราลองเล่นๆเราเอาเลข ปักหลักมาเคลียร์อีกครั้งเพื่อให้ลดลงไปนะฮะ เพื่อให้ลดลงไป ก็จะได้ดังนี้นะครับในชุดนี้ชุดที่สองนะครับ เอาหลักหน่วยมาใส่นะฮะขาดหนึ่งกับเก้านะครับ ก็เมื่อกี้จากสี่สิบชุดเหลือสามสิบเจ็ดชุดมันก็ลดไปได้แค่ แค่สามชุดเองนะ สามชุดเองทางที่ดีเล่นสี่สิบชุดนั่นแหละฮะ ครับไอ้ปักหลักนี่เผลอๆว่านี่มันอาจจะผิดก็ได้ <laughs> แต่ถ้าเราคิดว่าไม่ผิดก็เล่นสามสิบเจ็ดชุดนี้นะครับ โอเคนะครับเลขสองตัวบนงวดวันที่ อ่าวันที่ สิบเจ็ดมกราคมนะครับ ถ้าท่านชอบเลขไหนสองตัวบนนี้นะฮะเอาปักเอาหลักร้อยใส่เข้าไปนะครับหลักร้อยใส่เข้าไปเป็นเลขคี่นะครับ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าท่านชอบ อ่าท่านชอบเลข อ่าผมผมยกตัวอย่างสมมติถ้าท่านชอบเลขแปดหกนะครับ สองตัวคิดว่ามันจะออกแปดหก นะครับ นะท่านก็เอาหลักร้อยหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าใส่เข้าไปเป็นหนึ่งแปดหกสามแปดหกห้าแปดหก เจ็ดแปดหกเก้าแปดหกเข้าไปนะฮะ อันนี้หลักร้อยเนี่ยเราได้เลขคี่ก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะฮะหลักร้อยงวดนี้งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะเราได้เป็นเลขคี่ เลขที่ผม เก็งไว้ก็คือเลขสามนะฮะหลักร้อยผมเก็งไว้เลขสาม หรือท่านคิดว่าถ้าเลขสามมันมาเนี่ยเอาใส่ไปทุกตัวเลยนะสามศูนย์ศูนย์ สามศูนย์สอง สามศูนย์สามมันจะได้สามตัวตรงสามสิบเจ็ดชุด <laughs> โอเคไหมฮะ โอเคนะครับนี่คือสองตัวบนงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับชุดเต็มคือสี่สิบชุดนะครับ ตัดด้วยหลักหน่วยก็เหลือสามสิบเจ็ดชุดนะครับก็เอาตรงสี่สิบชุดเนี่ยเพราะมันแตกต่างกันแค่สามชุดเองนะครับ เอาตรงสี่สิบชุดนี่จะปลอดภัยกว่านะครับ หลักหน่วยซึ่งเอามาเคลียร์ซึ่งมันไม่ผิดเลยก็จริงแต่มันอาจจะผิดงวดนี้ก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ โอเคนะครับก็ขอบคุณท่านสมาชิก YouTube อีกครั้งนะครับที่สมัครเป็นสมาชิกเข้ามานะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในปีใหม่นะครับสวัสดีครับจากบ้านหวย Channel ครับผม